ก็ดีใจค่ะที่ประสบความสำเร็จเนาะตั้งแต่ครั้งแรกเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ด้วยความเชี่ยวชาญของคุณหมอที่นี่ก็แบบว่าทำให้สำเร็จได้ในครั้งแรกเลย
ก็ตอนแรก search ใน Google ดูอะค่ะ หาเกี่ยวกับตรวจสุขภาพคู่รักอะไรอย่างนี้ แล้วก็เจอของใน เอช ดี Mall ก็จะมีของที่เนี่ยค่ะ ขึ้นมาอันแรกเลยลองเข้าไปดู แล้วก็สนใจก็เลยลองทักไลน์มาถามทางน้องแอดมินดูเนาะก็ให้คำแนะนำดีค่ะ
ทำไมถึงเลือกใช่ไหมครับก็จากที่คุณภรรยาเจอจาก เอช ดี Mall แล้วก็ได้คุยก็แบบเริ่มประทับใจในเรื่องการให้ข้อมูลแล้วก็รายละเอียดแล้วก็แบบเออลองหาข้อมูลดูแบบว่าคุณหมออะไรเงี้ยครับก็แบบเออดูแบบดูดูเก่งอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบน่าจะเชี่ยวชาญก็เลยแบบเออก็ก็เลยลองลองเข้ามาคุยแล้วก็แบบประทับใจในแบบการให้ข้อมูลแบบตอบโจทย์เราแบบว่าเราสงสัยอะไรไปเราถามไปก็ได้คำตอบที่เราต้องการแล้วก็แนะนำเป็นอย่างดีครับก็เลยตัดสินใจมาทำกันที่นี่ครับ ผมว่าก็ค่อนข้างประทับใจเลยครับก็ให้รายละเอียดได้ครบถ้วนเสนอแบบแผนต่างๆที่แบบแล้วก็บอกเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จของแต่แต่ละวิธีเนาะแบบว่าวิธีไหนจะเหมาะกับเราแล้วก็มีการตรวจสุขภาพของทางทางผู้ชายผู้หญิงทั้งคู่ก่อนแล้วก็วิเคราะห์เป็นผลลัพธ์ออกมาให้ทางพวกผมอะครับได้ตัดสินใจว่าจะใช้วิธีไหนแล้วก็วางแบบแผนมาให้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อนข้างประทับใจเลยครับ
น้องแอดมินก็ตอบคำถามตลอดอะค่ะ บางทีเคยทักไปแบบสี่ห้าทุ่มอะไรเงี้ย ก็ยังออนไลน์ตอบอยู่ตลอดก็ประทับใจค่ะ อ่าจริงๆก็มีกังวลเหมือนกันค่ะว่าโดยส่วนตัวแบบไม่เคยต้องมีแบบวางยาสลบหรือว่าผ่าตัดมาก่อนเลยในชีวิตอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างกลัวเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างตอนที่เข้าไปทำก็พยาบาลก็จะเหมือนค่อนข้างคุยให้เราผ่อนคลายแบบอ่าไม่ต้องกังวลอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวก็แป๊บเดียวจะหลับไปไม่เจ็บอะไรเงี้ยค่ะก็เลยทำให้เรารู้สึกเออผ่อนคลายไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ ก็ดีใจค่ะที่ประสบความสำเร็จเนาะตั้งแต่ครั้งแรกเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะก็ ดีใจเนาะ
ใช่ดีใจก็แบบว่าตอนแรกก็แบบเสียวๆอยู่ว่าเอ๊ะจะติดในครั้งแรกไหมแต่ว่าก็ด้วยความเชี่ยวชาญของคุณหมอที่นี่ก็แบบว่าทำให้สำเร็จได้ในครั้งแรกเลยอะไรเงี้ยก็ประทับใจแล้วก็ดีใจมากครับ
อ๋ออุ๊ยยินดีด้วยนะครับผม
ค่ะ ก็แนะนำให้ลองมาปรึกษาคุณหมอดูก่อนได้เนาะก็คุณหมอก็จะให้คำแนะนำที่เหมาะกับตัวเราอะค่ะก็ต้องมาตรวจสุขภาพดูก่อนว่า เราหรือว่าคุณผู้ชายอย่างเงี้ยมีปัญหาด้านไหนอะไรเงี้ยค่ะแล้วเดี๋ยวคุณหมอก็จะช่วยแนะนำอีกทีนึงว่าเราจะใช้กระบวนการไหนเข้ามาช่วยทำให้เรามีบุตรซึ่งคิดว่าทุกคนสามารถมีได้ค่ะก็ลองมาปรึกษาคุณหมอดูที่นี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งที่ดีเลยค่ะ